สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อกับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่9พี่น้องนะครับเนาะวันที่10 11นี่เป็นบุญกฐินพี่น้อง ย่านบ่มีเวลาลงให้พี่ให้น้องพ่อใจดีก็เลยสิยาว ใส่ทุกสำนักเลยพี่น้อง ย่านบ่มีเวลามื้ออื่นนี่ก็ติดธุระ วันที่11นี่ก็เป็นบุญกฐิน นะครับเป็นบุญประเพณี บ้านเฮาพี่น้องสืบสานวัฒนธรรมนะครับ พอใจดีได้มีเวลา ลงให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับพอใจดีสิพาไปตามแนวทางของ อาจารย์ดวงดีพี่น้องงวดที่ผ่านมาคือสิหลุดพี่น้อง นะครับเสียใจอาจารย์ดวงดี เสียใจบ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องบ่ต้องไปคิดหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวพิจารณากันนะครับ กับแนวทางอาจารย์ดวงดีพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพอใจดีใส่วันที่ก่อนนะครับใส่วันที่แล้วๆก็สิพาไปจับคู่แล้วก็สิเบิ่งย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้พิจารณากันวันที่10วันที่10พี่น้องตามหลักอาจารย์ดวงดีอาจารย์ก่อนเขาดีดีเด้อพี่น้องครับทางของเพิ่นหลุด ก็ถือว่าบ่เสียหายนะครับเพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องเพิ่นก็คงสิติดตามคงสิรู้ดีดอกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะพี่น้องแต่งวดที่ผ่านมาหลุดบ่เป็นหยัง นะครับจังค่อยว่ากันใหม่ ไปกันต่อ นะครับ ลาวพัฒนา อาจารย์ดวงดีพี่น้อง ลาว พัฒนา อดวงดี นะครับอดวงดีพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดอยู่กับพี่กับน้องเอาไปพิจารณาเด้อ วิ่งบนล่าง ล่าง วิ่งบนล่างของอาจารย์ดวงดีพี่น้อง วิ่งบนล่างของอาจารย์ดวงดีนะครับ8 8 กับ 7พี่น้องนะครับ8 กับ 7ได้พี่น้องได้อยู่กับพี่กับน้องสิมักหรือบ่มัก ชอบหรือบ่ชอบเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาของวันที่6เพิ่นหลุดได้พี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิให้เบิ่งย้อนหลังเอาความจริงพี่น้องนะครับเนาะเอาความจริง นะครับ เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง เพิ่นแก้ตัวให้ไหมพี่น้องแก้ตัวให้ไหมพี่น้องบ่ต้องย่านนะครับไม่ต้องกลัว นะครับแก้ตัวใหม่ นะครับแก้ตัวใหม่ ของอาจารย์ดวงดีพี่น้องนะครับมาเบิ่ง ย้อนหลังของเพิ่นจักหน่อยนึงพี่น้องหลุดนะครับหลุดคือหลุดได้พี่น้องเขาคือเขาพอใจดีเอา คำเบาเป็นใหญ่พี่น้อง วันที่8ลาวพัฒนาอดวงดีพี่น้องวิ่งบนล่าง5กับ8จับคู่50 54 52 58 81 83 87 89แนวทางออกล่าง3เก้าพี่น้อง นะครับบนออก9 4 6พี่น้อง หลุด พี่น้องนะครับหลุดเนาะเดี๋ยวเฮาไปตาม การจับคู่ของอาจารย์ดวงดีเพิ่นสิจับคู่หยังให้พี่ให้น้องให้พี่น้องได้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะนะครับ ให้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สิเข้าหรือสิหลุดนะครับพี่น้องมาเบิ่งการจับคู่เนาะ จับคู่อาจารย์ดวงดีพี่น้อง8 1 8 2 8 5 8 7นะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดี พี่น้อง นะครับ จับคู่ให้พี่น้องเซ็ตซับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ชุดที่2พี่น้อง ชุดที่2ของอาจารย์ดวงดีพี่น้องนะครับจังใดกับฝากเพิ่นไว้นำพี่น้องรุดดำเทือบ่มีปัญหาพี่น้อง แนวทางเพิ่นเข้ามา ถ้าเว้ากันตามตรงพี่น้อง นะครับถ้าเว้ากันตามตรงหางวดหลุด2เข้า3นะอาจารย์ดวงดีนะครับตามที่ ทำมาเพิ่งหางวดนี้พี่น้องหางวด6งวดนี้เนาะ นะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นก็บ่ธรรมดาพี่น้องใช้ได้ใช้ได้นะพี่น้องอย่าลืมติดตามเพิ่นนะครับเนาะอย่าลืมติดตามเพิ่นเด้อ ชุดที่2พี่น้องชุดที่2นะครับ7 1 7 2 7 5 7 8พี่น้อง นะครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ดวงดีนะครับ นะครับ พี่น้องครับวันที่10ตุลา2568ลาวพัฒนาอาจารย์ดวงดีวิ่งบนล่าง8กับ7พี่น้องจับคู่ให้8 1 8 2 8 5 8 7 7 1 7 2 7 5 7 8พี่น้องแคปหน้าจอแล้วล่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ดวงดีได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ